อันนี้พันธุ์เนี่ยเหนียวอย่างหน่วยอร่อยมากเลยเนี่ยต้นเนี่ย
พัน
ต้นนี้
ปีต้นใหญ่มากเลยนะ
จ้าเนี่ยหกปี จ้าเดี๋ยวนี้เขาออกเจ็ดสิบแปดสิบ
ต้นใหญ่มาก
คือว่าปลูกปุ๊บเนี่ยไอ้ปลูกเมล็ด
ว่า
อันนี้คือกินกินเสร็จ
ปลูกเมล็ด
เมล็ด
ปลูกเมล็ดตัวนี้นี่
แต่เพาะเลยเม็ดก็เพาะเลย
นี่เริ่มเริ่ม
โอ้ยชอบมากเลย เห็นไหมคะลูกอะโวคาโดสามารถปลูกโดยใช้เมล็ดได้เนี่ย
อ๋อเนี่ยดูดิ
ต้นเดียวหมื่นสอง
สีส้มพัน
อะโวคาโด
พันยังไม่รู้จักผมยังไม่รู้จักแต่ว่าเนี่ยลูกใหญ่
แต่ไม่รู้จักพันธุ์คือว่าเต็มลูกเต็มเนี่ยมาทางนี้ก็ได้มาเอามานี่แต่ว่า มันจะออกยากหน่อย
โอ้ต้นมันโตมันนี่นะเป็น เหมือนมะม่วงอย่างที่ที่ว่าพี่ต้องว่านั่นแหละปลูกง่าย
อันนี้ก็
ว้ายชน
จ้ารอดรอดเอา อันนี้พันธุ์เนี่ยเหนียวอย่างหน่วยอร่อยมากเลยเนี่ยต้นเนี่ย
พันอะไรนะ
จักว่าพันธุ์อะไรอย่างเหนียวอร่อย
เหนียวใช่ไหมเนื้อแน่นเนาะ
จ้า จ้าแน่น
เนื้อมันแน่น
เนื้อแน่นนะ
ลูกลูกแต่ว่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ลูกประมาณ
นุ่ม อืม
สี่สี่โลไอ้สี่ลูกโล
อืม
อ่า
ห้าลูกโลสี่ลูกโลสามลูกสี่ลูกประมาณนี้แล้วแต่
อืม
อร่อยมากเลยต้นเนี่ย จ้ะ
อืม
อืม
โอ้โห
เป็น
ทุทุเรียนในนี่เป็นบ้างยังครับเนี่ย
ทุเรียนร่วงมดมันมื้อเช้าหรือก็ร่วง
อ๋อไม่เป็นไรเป็นนั้นแต่ว่าคือเริ่มเป็นแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มเป็นแล้วจ้าแต่ว่ามันไม่ได้ปีแรกอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอ้โหเดี๋ยว
มันมันมันคือไม่ได้เนี่ยมาทางนี้จ้ะ
มันหัดเป็นแล้วมันดีแล้ว
งามอยู่นะงามอยู่นะพี่ส้ม เนี่ยทุเรียนนะ
ต้นนี้
โอ้
เนี่ยต้นนี้ก็ปีที่แล้วเนี่ย
อันนี้เก็บเก็บผลได้
ลูก ลูกเก็บเป็นโลนะเนี่ยต้นเดียวเนี่ย
อืม
จ้ะ
โอ้ลูกใหญ่นะคุณ
จ้ะมันมันใหญ่มากเนี่ย ต้นนี้ก็หกปี
อันนี้หกปีเนาะ
อ๋อต้นนี้หกปีแล้ว
จ้ะต้นนี้หกปี
อันนี้ต้นใหญ่
หกปีต้นใหญ่มากเลยนะ
จ้ะ จ้ะเนี่ยหกปี จ้ะ ต้นนี้กับต้นนี้เท่ากันแหละต้นนี้แต่ว่ามันต้นมันฉีกมันก็เลยน้อยกว่ากันไง
อืม อืม
ต้นใหญ่มันฉีกอันนี้มันแตกขึ้นใหม่
อันนี้อันนี้ไปขายไหนครับเนี่ย
ก็
ไปส่งเราก็เมา
ขายเขามีคนมาซื้อ
มาซื้อตรงสวนเลยใช่ไหม
จ้าเมื่อเช้าเนี่ยเขาก็มาดูไว้แล้ว
อ๋อ
จ้าเขาค่าเขามา
อ๋อ ช่วงนี้ราคาดีไหมครับ
ก็เดี๋ยวนี้เขาออกเจ็ดสิบแปดสิบ
สิบแปดสิบแปดสิบโอ
จ้าเจ็ดสิบแปด้สิบอยู่ แต่ว่าซื้อว่าเขาวางขายก็เป็นร้อยจ้า
อืม
ครับครับโอ้
เมื่อเช้าเขาเข้ามาดูแล้วรถคันหนึ่งเมื่อเช้านี่ เขาจะมัดจำเงินว่ามันเอาดอกเพราะว่าแก้วเขาก็ขายอยู่
ครับ
ก็เลยก็ดูว่าเดี๋ยวมันนั่นก็ค่อยมาแบ่งแบ่งซื้อเอา
<laughs> ทุเรียนก็งามอยู่เนี่ย
จ้า
เออทุเรียนก็
ทุเรียนน่ะเป็น
หลาย
งาม
ลูกอยู่แต่ว่ามัน
พันหลาย
ร่วงหมด
โอ้
เป็นดอกเป็นลูกก็ร่วงหมด จ้ะ
อันนี้สูงสุดคือห้าปีนะเริ่มปลูกห้าปี
อันนี้ต้นนี้ต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยหกปีนี่
หกปีหกปี
อ๋อหกปีต้นเดียว
เพราะว่าต้นนี้มาอยู่ใหม่ๆปลูกใหม่เขาเลย
ต้นนี้หกปีต้นนี้อะโวคาโดอายุหกปีต้นใหญ่มาก
คือว่า คือว่าปลูกปุ๊บเนี่ยไอไอไอเอาเม็ดมัน กินแล้วก็ฝังเลยไง
อ๋อปลูกเม็ดเลยใช่ไหมครับ
เลยจ้ะไม่ได้ไปเอามาขยับขยื่นไง
อ๋อ อ๋อแสดงว่าคือไม่ต้องเอาตากิ่งใช่ไหมเอาเม็ดก็ได้เลยเนาะ
ไม่เอาจ้ะเนี่ยเนี่ยเต็มต้น
ไม่ที่ที่บอกหกปีนี้ปลูกเมล็ดเหรอคะปลูกเมล็ดไหมหรือว่า
นี่เสียบยอดครับ
ปลูกเมล็ด
อันนี้คือกินกินเสร็จ
ปลูกเมล็ด
เมล็ด
ปลูกเมล็ด
จ้ะ
กินเสร็จปลูกเมล็ด
จ้ากินเสร็จก็ฝังเลย
อืม
อืม
จ้ะ
ประเวศเขาฝังไว้ข้างบ้านจนมีแต่อะโวคาโดเต็มแล้วเนี่ย
ประมาณ ไม่ไม่ที่ที่ที่มั่นใจนี่คือพี่ส้มผมกินเสร็จเอาไปไป คือขี้เกียจโยนทิ้งนะหย่อนไว้
ไปหย่อนไว้
หย่อนไว้มาทางนี้ก็ได้
แล้วมันโตเร็วมากตอนนี้ขนาดต้นเนี่ยเพิ่งปลูกอะ
โอ้เยอะเลย
แต่ว่าก็แซงไปเรื่อยๆแซงไปเรื่อยๆไม่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยร่วงเรามันแก่แล้ว
อืม มันติดไอ้ปลูกแล้วมันมีปัญหาได้บ้างไหมครับ นี่ร่วงได้สุกแล้วเนี่ย
มันแก่แล้ว
นี่สุกแล้วนี่ปิ่นเนี่ย เนี่ยโอ้เนี่ยมันมีอะไรจอดด้วยหรือเปล่าครับเนี่ยรอกกิน
ไอ้กระรอกกินมัน
อ่ากระรอกเนี่ยเริ่มแล้วโอ้ นี่ตัวนี้สุกแล้วเริ่มสุกแล้ว
กระรอกบอกว่า
กระรอกกินแล้ว
นี่นี่นี่
เขามาดูเรื่องเมื่อเช้านี่
ดูเนื้อ อ่าดูเนื้อนี่
เนี่ยเพาะเลยเม็ดก็เพาะเลย
นี่เริ่มเริ่ม เนี่ยมันมันอร่อยกระรอกยัง
อร่อยมาก
น่าน
ชอบเลย
จ้ะ
น่าน
อืม
โอ้ยชอบมากเลย
ใช่
แสดง
พาเที่ยว
นี่นะ
ว่า
แบบนี้ชอบ
แสดงว่าเมื่อเช้าเขามามันยังไม่ร่วงมันเพิ่งร่วงจ้า
ยังไม่ร่วงใช่ไหมครับโอ้นี่เก็บได้ร่วงเน้นสุกสุกแล้วนี่ตรงนี้ ตรงนี้สุกแล้ว
อันนี้แม่ใส่กระเป๋าผมนี่
อุ๊ย พากระเป๋ามา มีจุดประสงค์
โอ้เนี่ยดูดูพี่ส้ม
อุ๊ยอุ๊ย
ยังรกเลยเลย
โอ้ต้นนี้ก็ใหญ่นะ
จ้า
นี่นี่ต้นกี่ปีจ๊ะต้นนี้กี่ปี
ไอ้ต้นนี้ก็ไล่กันประมาณสามปีสี่ปีไล่ไล่กัน
อุ้ยสามปีใหญ่ขนาดนี้ขนาดที่
จ้า
ใช่นะเออ
แต่ว่ามีต้น
ปลูกเมล็ดเนาะ
ดีเลยเนี่ย
นั่นแหละต้นที่หกปีมีต้นเดียว
นี่ปลูกเมล็ดได้ขนาดนี้เลยเนาะ
จ้าจ้า
อ๋อแต่ว่าไม่ไม่ไม่กิ่งไงติดตาไม่มี
อืม
อ่าไม่ไม่มีไม่มีสักอันมีแต่เม็ดอย่างเดียว
เลยใช่ไหมเสียบยอดปลูกเมล็ด โอ้ได้ได้ผมเอา
จ้า จ้าได้ได้ได้
หนูหนูจะได้มั่นใจเพราะว่าประเวศ
ตามแล้ว จะได้ไม่ต้องไปสั่งซื้อไอ้ตัวเนี้ย
แต่ว่าถ้าว่าไอ้ตาเนี่ยตาเนี่ยมันจะตายง่าย
ครับอ๋อ
อ๋อ
จ้าตายง่าย
ถ้าติดตาตายง่าย
อ๋อ
จ้าตายง่าย
เนาะ วิได้ความรู้เลย
ดีแล้วพินเนาะ
เนี่ยแถวเนี่ยเป็นลูกเต็มเลยเนี่ยแถวเนี่ย
เราเพาะเราเพาะเองงั้น
อืม
จ้า
หนูชอบกินอยู่ใส่น้ำผึ้งอร่อยมากเลย
ใส่น้ำผึ้งบางทีก็ผสมในนมเปรี้ยวด้วยพี่ส้มน้ำผึ้งหยอดผสม
อ๋อ
อร่อยกินเย็นๆเดี๋ยวนี้ลดอาหารลดข้าว
เอามาทางนี้เลยจ้า
อ๋อทางนั้น
โอ้ เห็นไหมคะลูกอะโวคาโดสามารถปลูกโดยใช้เมล็ดได้เนี่ยต้นที่ปลูกโดยใช้เมล็ดมันจะแข็งแรงกว่า เนี่ยแค่ไม่กี่ปีก็ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้ว แต่นี้เป็นเพราะว่าปลูกที่
นี่ออกลูกมาเยอะเลยเนี่ยเป็น
โคราชด้วยนะคะต้องขึ้นอยู่กับดินด้วยว่ามันจะดีหรือไม่ดีหรือจะขึ้นดีหรือเปล่า
มันเป็นตลอดไหมครับนี่ว่า
นี่สวนเขามีมะนาวด้วยนะคะ
มันเป็นเป็นเหล็กเหรอเนี่ย
เหมือนเหมือนผมอะ
อ๋อ
มีมะนาวด้วย
มีสองโปรการด้วยกิน
เขาปลูกสวนผสมผสานมีหลายอย่าง
อินทรีย์ด้วยนะที่เนี่ย อินทรีย์ด้วยอืม
อันนี้เหมือนเหมือน
ปลูกแบบอินทรีย์
แต่ต้นนี้สามปีกว่าเนี่ย
ในต้นไหนสามปีกว่าคะ
เนี่ยพินดูสามปีกว่านี่ได้ขนาดนี้
โอ้สามปีกว่า Amazing มากเลยหนู
สามปีกว่า
สามปีกว่า
ติดใจเลยอ่ะ
นี่
ปลูกไม่ได้
มาดูต้นนี้ปีที่แล้วได้ยัง
สามปีกว่าต้นนี้สามปีกว่า
ต้นเนี้ยปีที่แล้วได้สองร้อยกว่าโลนี่
ต้นไอตัว
จ้าเนี่ย
สองร้อยกว่าโล
จ้าสองร้อยกว่าโล
สองร้อยโลกิโลละ
ก็ส่งโลหกสิบอ่ะ
ขาย หกสิบ
จ้า
โอ้
สองร้อยโลโลละหกสิบหมื่นสอง
สิบโลหกร้อยร้อยโลหกพันหมื่นสอง
หกพันหมื่นสองเนี่ยดูดิ
ต้นเดียวหมื่นสอง
พี่ส้ม <laughs> มาปลูกไม้ปลูกไม้เรายังนี่หลายหลายปีนะถึงจะได้ขนาดเป็นหมื่นนะ
ผมก็ต้องอันนี้แหละ
อ่า ต้นนี้ทุเรียนนะจ๊ะ
ทุเรียนโอ้เป็นลูกแล้วด้วย
ทุเรียนร่วงหมดร่วงหมดเมื่อเช้าร่วงห้าลูก
ครับไม่ไม่เป็นไรครับตัวนี้มันได้แค่เกิดยังไม่ทิ้ง
มันเป็นมันแรกๆมันเป็นอย่างนั้นแหละนี่ค่ะทุเรียนทุเรียนที่
ครับ
นครราชสีมา
ปากช่อง
ปากช่องนะคะดินดีมาก
ลูกมัน
อืม
นี่ปลูกอะไรก็ขึ้นนะคะตอนนี้ปลูกเต็มหมดเลยเนี่ยมะนาวก็อยู่ข้างล่างนะคะ
นี่นี่ต้นนี้ดกมาก นี่พัน
ลูกใหญ่มาก
นี่นี่นี่
นี่
เดี๋ยวดูลูกมันเถอะ
เป็นลูกใหญ่เนี่ยพันลูก
ขนาด
นี่นี่
ใหญ่เลย
แค่แค่ไม่เท่าไหร่นี่
แต่แต่พัน
อะโวคาโด
พันยังไม่รู้จักผมยังไม่รู้จักแต่ว่านี่ลูกใหญ่
แต่ไม่รู้จักพันธุ์คือว่าแหละ
คืออะโวคาโดมันมีหลายพันธุ์แต่ว่าเออนี่ปลูกรวมๆเขาก็ใช้เมล็ดปลูกไปก็เลยไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรแต่ว่ารสชาติ
หลายหลายพันผสมกัน
ต้องถามคนซื้ออะคน
รสชาติดี
ต้องหาคนซื้อ
ซื้อรู้
ใช่
คนซื้อเขาจะรู้
ไม่เราก็ไปดูคลิปว่าพัน
ต้อง
ต้องไปดูว่าพันลักษณะต้น
แต่ว่า
ผลมันเนาะเป็นพันอะไร
แต่ว่าปีนี้มันไม่ค่อยลงเท่าไหร่เพราะปีที่แล้วมันโทรมมาก
อ๋อกระท่อมก็ยังมีเลยปิน
นี่นี่
นี่
ขนุนบอกว่าขออยู่ด้วย
นี่นี่กระท่อมก็ยังมีเนี่ยเทรนเหมือนกันยินเทรนเหมือนกัน
จ้ะ โอ้อะโวสุดยอดมาก
อ๋อกระท่อม กระท่อมนี่ขาดน้ำไม่ได้เกี่ยว
อะโวคาโดดกมากเลยค่ะปกติที่สวนเขาขายได้หกเจ็ดสิบแปดสิบบาทนะคะ
ต้องต้อง
ก็ต้นน้อยยังออกดอกเต็มเลย
บางต้นก็ได้ถึงสองร้อยกิโลต้นหนึ่งก็ได้หมื่นกว่าบาท
โอ้โน่นโน่น หลายต้นเนอะ
ก็เต็มเลยห้องก็เต็ม
อืม
แต่ดูนั่นนะปลูก
อืม
พี่ต้มปีเดียวหมื่นสองนะ
จ้า
ปีเดียว <laughs> ไอ้เก็บรอบนึงใช่ไหมครับไม่ใช่ปีเดียว
สามปี
อ๋อสามรอบอ๋อสามรอบสองร้อยกิโลสองร้อยกว่ากิโล
จ้าสามปี ทีแรกก็ได้แค่สองพันกว่าบาทแรกๆมันยังแก่ไม่ทักเลยจ้ะ
อ่านี่
หมายถึงว่าสองร้อยกิโลนี้กี่ปีคะ
สามรอบ
ถามรอบปีหนึ่ง
ปีเดียวปีเดียวในปีเดียว
ปีหนึ่งเก็บได้สามรอบเลยเหรอ
ใช่
มันเป็นตลอดเลยใช่ไหม
มันเป็นเรื่อยๆจ้ะ
เป็นเรื่อย
กลับไปอะโวคาโดแล้ว
อ๋ออะโวคาโดมันเป็น
มันแก่มันแก่ไม่
ๆมันออกมาเรื่อยๆฮะ
มันออกมาเรื่อยๆใช่ไหม
มันแก่ไม่เท่ากันนะจ้ะ
มันเหมือนมะม่วงสามฤดูอ่ะ
ใช่ใช่
มันแก่ไม่เท่ากันแก่ไปเรื่อยๆ
อืมอะโวคาโดมันมีข้อดีก็คือมันเป็นเรื่อยๆนะคะ
ออกมาเรื่อยๆ
ก็คือที่เขาเก็บเก็บข้อมูลก็คือต้นเดียวมันก็ออกสามรอบปีหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณสองร้อยกิโล
ก็ออก ไว้ลงพื้นปุ๊บมันก็ออกแล้วไอ้อะโวคาโด
เลย
ขายที่สวนก็ตอนนั้นก็หกสิบบาทก็ได้ไปหมื่นสองเป็น
ตอนนี้ราคามันประมาณ
ไม้ที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่ง
หกเจ็ดสิบอะ
แล้วเขาบอกเขาว่าต้นนี้พอถึงสองปีเขาก็เชื่อเขาอยากเชื่อเลย
เห็นไหม
ใช่มันไม่น่าเชื่อไอ้สองปกติเขาปลูกกันประมาณสามปีที่เขาเนี่ยที่เขาเขาปลูกกันอ่ะ
มันไม่น่าเชื่อ จ้ะ จ้ะ
โอ้ถ้าไม่บอกนี่หนูไม่เชื่อเลยนะว่าไม่กี่ปีเนี่ย
เนี่ยต้นนี้ก็ได้ราคาปีที่แล้วนี่ได้เป็นสองร้อยกว่าโลขึ้นไป
ปีเดียวยังยังไม่เคยเห็นเลยแต่สองปีกว่าๆสองปีครึ่งยังเคยเคยเห็นก็ลงคลิปอยู่ว่ามี
จ้ะ
อืมต้นนี้เท่าไหร่คะ
ลูกสวยมากเลย
ต้นต้นนี้อายุเท่าไหร่
ตัวนี้กี่
ต้นนี้ก็ได้เป็นหมื่นเหมือนกันในต้นนี้
นี่ต้นนี้กี่ปี
ต้นนี้สามปีสี่ปี
ก็คืออะโวคาโดสวนแปลงนี้ก็คือส่วนใหญ่จะสามปีสี่
ปลูกเมล็ด
จ้าสามปีสี่ปี
ปีปลูกเมล็ด
แต่ว่าเริ่มแรกปลูกกับปีหก
ปลูกเมล็ด
หกสุดก็หกหกปีแหละต้นน่ะ
ศูนย์ หกศูนย์
อ่าหก
นั่นแหละ
หก
ก็คือใหญ่สุดก็คือหกปี
ก็ปลูกมาเรื่อยๆจ้ะปลูกมาเรื่อยๆ
ใช้เมล็ดปลูกแล้วมันก็ดูเป็นแบบไม่ค่อยมีศัตรูพืชนะ จะมีศัตรูพืชก็คือน้องกระรอกนะคะ เพราะรสชาติดี
นี่เลยเนี่ย
ธรรมชาติเลย
เอามันก็ออกดอกมันกำลังออก
แต่แต่หนอนไม่ชอบกินอะแต่มันมันหลายต้นกินไม่ทันที่ต้อง
แต่หน่อยมากินนี่นี่ นี่ดูนี่ดูมันกำลังออกเห็นไหม
เออเนี่ยนะ
มันก็จะขายไปจนถึงลูกปีใหม่
โอ้ดีดีแล้ว
จ้าจ้า
กลับรถแล้วตอนนี้ ผมกำลังหาสวนถ่ายผมก็ไปหลายรอบแล้วยังไม่เจอเนี่ยดีไม่ได้มาทางข้าวไปส้มโอ้ย
เออนั่นเลย
แถวนี้
อุ้ยหนูชอบมากเลยหนูชอบ
ทางทางนู้นสุดสุดนั่น
นี่พี่นี่
แบบนี้แหละ
ทางนู้นเลยเยอะเลย
นี่เราบอกเรื่อยๆนี่นี่ลูกเล็กก็ยังมีเนี่ย
โอ
กำลังออก้ใหม่ก็มี
นี่ลูกเล็กก็มีนะคะ ก็คือมันจะทยอยออกเรื่อย
ครับ
ชิมดู
ๆ เนี่ยมันจะทยอยออกเรื่อยๆ สามารถที่จะขายได้เรื่อยๆ
เอามานั่งก่อนจ้ามานั่งก่อน
เป็นไม้ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เราสามารถที่จะเพาะเมล็ดได้แล้วก็ เอ่อ ต้นก็โตไว แล้วก็ปีหนึ่งก็เขามันเป็นเรื่อยๆ สามารถเก็บขายได้เรื่อยๆนะคะ
เจ้าไม่อยู่เลยเจ้าอยู่แต่วัดบอกให้ไปบวช
ผมผ้าเหลืองมาแล้ว